สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำสินค้าตู้เย็นตัวใหม่ของ Haier ที่ไม่ได้มีดีแค่ ขนาดกระทัดรัดน่ารักเท่านั้น แต่ตัวนี้
พิเศษตรงที่เป็นสินค้ารักษ์โลกที่ผลิตจากวัสดุหมุนเวียน ทาง Home Pro นำสินค้าที่ผ่านการใช้งานแล้วจากบ้านลูกค้า Home Pro จากโครงการแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ หรือ Trade In สู่กระบวนการจัดการอย่างถูกวิธี และผลิตกลับมาเป็นสินค้าสวยๆ ที่เราเห็นแบบนี้ค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นคือ ตู้เย็น 2 ประตูรักษ์โลกตัวนี้มีขายเฉพาะที่ Home Pro และ Mega Home เท่านั้นนะคะ
หน้าตาแบบนี้กระทัดรัดแบบนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะประหยัดไฟดูได้จากเบอร์ 5 5 ดาวตรงนี้นะคะ รุ่นนี้มีชื่อว่า HRF 209 MNI ขนาดอยู่ที่ 7.6 คิวนะคะ หน้าตาแบบนี้เหมือนจะเล็กเนาะแต่ถ้าเกิดดูด้านใน ฟังก์ชันครบครันยกตัวอย่างเช่น chiller ปกติแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยชอบแบบถ้าเอาออกจากช่อง freeze จะต้องเอาไว้ช่องรอง freeze ก่อนแน่นอนและที่สำคัญจะต้องมีประตูปิดเพื่อไม่ให้กลิ่นปนเปื้อนนั่นเองและเรา ให้ฝามาด้วยนะคะ ดึงง่ายปิดง่ายค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ซูมเข้าไปด้านในจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า HDO Fresh ตัวกำจัดกลิ่นที่ทำจากคาร์บอนนะคะ เรียกว่าไม่ว่าคุณจะวางอาหารไว้ตรงไหนก็ตาม กลิ่นจะวิ่งไปตรงไหนก็ตาม คาร์บอนตัวนี้จะทำการดูดดูดดูดเข้ามาแล้วก็กำจัดกลิ่นและแบคทีเรียให้คุณหมดกังวลแน่นอนนะคะ และยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ 3 Mode Temp Control ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 3 ระดับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ เพื่อคงความสดและยืดอายุในการจัดเก็บวัตถุดิบต่างๆ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือ การที่คุณสามารถปรับระดับชั้นวางให้เหมาะสมกับขนาดและปริมาณอาหาร อีกทั้งเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด ไม่พอค่ะดูด้านล่างนะคะ Fresh Box เหมาะกับ สายสุขภาพที่แบบชอบแช่ผลไม้ ซื้อผักสดมาแช่ ตัวนี้แยกให้เรียบร้อยและด้านล่างสุดอุณหภูมิเหมาะกับพืชผักแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะด้านในนะคะเป็นช่องฟรีซที่เรียกว่าแบ่งชั้นมาให้แถมกระจกนิรภัย หรือถ้ารู้สึกว่าช่องแคบเกินไป ดึงกระจกนิรภัยออกมาได้ ชั้นวางกระจกนิรภัย รับน้ำหนักสูงสุดได้ 120 กิโลนะคะ เรียกว่าปรับชั้นวางได้ ถอดออกได้ เอาออกมาล้างได้ง่าย เหมาะกับวัยรุ่นหรือแม่บ้านที่แบบ เวลาไม่พอชอบอะไรกระชับ เวลาแบบว่า เร่งรีบอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยได้นะโอเค ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟประหยัดพลังงานอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ